ยังไงคุณหญิงอันนี้อธิบายละเอียดดีเนี่ยนี่ท่านปัญญา
ดี
ฮะ
ดี
อืม ในตัวเราเนี่ยทุกๆท่านทุกคน มีใจเป็น ผู้จะให้ความหวัง เรามีความหวังอยู่กับใจของเรา เราไม่ใช่เป็นคนสิ้นหวัง จะอยู่ในสถานที่ใดก็ตาม มีความหวังอยู่ภายในใจประจำตนเสมอ เป็นเพียงว่าเราไม่ แสดงตัวออกมาให้ คนทราบอย่างเปิดเผยเท่านั้น แต่ความในใจของเรามีอยู่ด้วยกันเพราะเราไม่ใช่เป็นคนสิ้นหวัง จึงมีความหวังอยู่ด้วยกันแต่ความหวังนั้นอาจจะสำเร็จได้บ้าง ไม่สำเร็จได้บ้างและสำเร็จตามความหมายอย่างเต็มที่บ้าง อย่างนี้เป็นไปได้ หลักพุทธศาสนาที่ท่านสอนนี้เป็นศาสนาที่เสริมความหวังของเรา ให้เป็นไป ได้อย่างใจหมายและ ให้ความหวังของเรานั้นสำเร็จ เต็มขั้นเต็มภูมิได้โดยไม่ต้องสงสัย เพียงแต่ความหวังภายในใจเฉย ไม่มีการกระทำแม้กระทำก็ไม่ถูก ตามจุดที่เรามุ่งหมายตามความประสงค์ผิดผิดพลาดพลาด ความหวังนั้นก็อาจพลาดไปได้หรือผิด จากความมุ่งหมาย ก็ย่อมไม่สมประสงค์ได้ตามใจหมาย เราเป็นผู้มีความมุ่งหวังมีความความมุ่งหมายอยู่ภายในตัวอย่างเต็มใจเช่นเดียวกัน จึงควรประพฤติตัวให้ เป็นผู้มีความ หวังเป็นผู้มีความมุ่งหมายอย่างเต็มใจอยู่เสมอ เฉพาะอย่างยิ่งการประกอบ ตนให้เป็นคนดี มีทานศีล ภาวนา นี่เป็นหลักที่จะให้ความหวังแก่เราทั้งปัจจุบัน บัดนี้ วันนี้วันหน้า และ ชาตินี้ชาติหน้าต่อไป เราไม่ใช่เป็นคน ศูนย์คนสิ้น คนหมดที่พึ่ง หมดที่อาศัย ไม่ใช่เป็นเหมือนผลไม้ที่ถูก ไฟเผาอย่างชิบหายปนปี้ไม่มีทางเกิดทางงอกขึ้นอีกได้เลย แต่เราเป็นผู้พร้อมอยู่แล้วด้วยสิ่งที่จะสืบต่อ ในภพในชาติ ให้เจริญหรือให้เสื่อมต่อไป แต่คำว่าศูนย์นั้นไม่มี ความเสื่อมนั้นเสื่อมได้ความเจริญเจริญได้ เพราะธรรมชาติคือใจนี้เมื่อมีสิ่งดีและชั่ว เข้าเกี่ยวข้องอยู่ ย่อมมีความเสื่อมได้ ย่อมมีความเจริญได้ นักปราชญ์ทั้งหลายท่านจึงสอนให้พยายามหาความดี ฝึกฝนอบรมตนในทางดียากลำบากเราก็ทราบว่าลำบากแต่ลำบากเพื่อความดี ความดีนั้นเป็นสิ่งที่เรามุ่งหมายเป็นสิ่งที่เรามุ่งหวังถึงจะลำบากบ้างเราก็ทน สมกับว่าเราเป็นผู้ฉลาดจะเอาชนะสิ่งไม่ดีทั้งหลาย เพื่อความดีขึ้นมาเป็น ที่พึ่งของใจเป็นที่เป็นหลักของใจ เป็นเครื่องสนับสนุนความมุ่งหมายของใจความหวังของใจให้เต็ม เปี่ยมบริบูรณ์เป็นลำดับจนกระทั่งถึงสมบูรณ์เต็มที่ จากการประพฤติความดีทั้งหลาย ท่านปัญญาอธิบาย พอจะเข้าใจในตอนนี้จะมีละเอียดนิดหน่อย อธิบาย
嗯，往ข้างบนข้างบน
มันถ้าอาจารย์หมออธิบายความหวัง
เข้าเข้าสู่เข้า 嗯。